ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปชม Mazda 2 รุ่นใหม่ปี 2025 รถเล็กที่มาพร้อมความพิเศษเกินตัว ตั้งแต่แรกเห็น Mazda 2 โดดเด่นด้วยปรัชญาการออกแบบ โคโด อันเป็นเอกลักษณ์ด้วยเส้นสายตัวถังที่โฉบเฉี่ยว กระจังหน้าทรงสปอร์ตดีไซน์ใหม่ และไฟหน้าเลดที่คมชัดเพิ่มความดุดันให้กับรูปลักษณ์ ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่ลื่นไหล ช่วยให้ตัวรถดูมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นแม้ยามจอดนิ่ง ส่วนท้ายตกแต่งอย่างเรียบหรูด้วยไฟท้ายดีไซน์ใหม่และสปอยเลอร์หลังขนาดเล็ก บ่งบอกชัดเจนว่านี่ไม่ใช่แค่รถเล็กธรรมดา แต่มันถูกสร้างมาเพื่อดึงดูดทุกสายตา ในด้านสมรรถนะ Mazda 2 ปี 2025 ยังคงเน้นความคล่องตัวและความสนุกในการขับขี่ ใช้เครื่องยนต์เบนซิน Skyactiv G ขนาด 1.5 ลิตรให้กำลังประมาณ 114 แรงม้าแม้ตัวเลขอาจไม่สูงมากแต่ด้วยน้ำหนักรถที่เบาและการเซ็ตช่วงล่างที่ยอดเยี่ยมทำให้การขับขี่ตอบสนองได้อย่างว่องไวและสนุกสนาน มีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีดสำหรับสายขับมันและเกียร์อัตโนมัติสำหรับการใช้งานที่สะดวกสบาย อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 17-18 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าประหยัดมากสำหรับการขับขี่ในชีวิตประจำวัน รวมถึงการเดินทางไกล Mazda 2 ยังคงมอบการควบคุมพวงมาลัยที่แม่นยำและความมั่นใจในทุกโค้ง เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารจะพบว่าการออกแบบภายในได้รับการยกระดับอย่างชัดเจน ด้วยวัสดุคุณภาพสูงผิวสัมผัสแบบนุ่มและเส้นเย็บประณีตที่แผงคอนโซลกลาง เพิ่มความหรูหราให้กับบรรยากาศภายในรถ หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 8.8 นิ้วเป็นพระเอกของแดชบอร์ดรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายและยังคงใช้งานง่ายผ่านปุ่มควบคุมหมุนของ Mazda เบาะนั่งออกแบบมาให้รองรับสรีระอย่างดี ด้านหน้ากว้างขวางนั่งสบายส่วนเบาะหลังแม้จะไม่ได้กว้างมาก แต่ก็เพียงพอสำหรับการเดินทางระยะสั้นหรือเด็กๆพื้นที่เก็บสัมภาระก็ตอบโจทย์การใช้งานประจำวัน ไม่ว่าจะไปช้อปปิ้งหรือทริปสั้นๆ สำหรับราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ Mazda 2 ปี 2025 ในประเทศไทยยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดการณ์ว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 650,000 ถึง 700,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือก แม้เลือกรุ่นท็อปสุดราคาก็น่าจะยังไม่เกิน 800,000 บาทถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าอย่างมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ทั้งในแง่การออกแบบคุณภาพการประกอบสมรรถนะและเทคโนโลยีความปลอดภัยใหม่ๆ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน และระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ขอบคุณที่ติดตามชมรีวิว Mazda 2 ปี 2025 กับเราวันนี้หากคุณกำลังมองหารถเล็กที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสไตล์ สมรรถนะและความคุ้มค่า Mazda 2 คันนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาด